ปรากฏว่าคุยกันไปเรื่อยๆอะไรที่แบบเอาจริงนะ ตอนนั้นเราก็โสด
ใช่ค่ะ
เขาโสด
เขาจีบคุณยังไงก่อน
ไม่ได้จีบค่ะมันเหมือนแบบเป็นพี่น้องรู้จักกันคุยกันไปเรื่อยๆค่ะ
ตีเนียนไปเรื่อย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่เราไปนะพี่จะมานะหนูมารับหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ๆช่วงนั้นไปเชียงใหม่บ่อยด้วย
โอ้โหไปบ่อยเลยพอไปเจอเขาอะ
ไปรับงานหรือเพื่อไปเจอเขา
ไปเจอเขา
เพื่อนนั้นเหรอ
ตอนนั้นรู้หรือยังว่าเราชอบเขา
รู้แล้วพอสักจะไปเชียงใหม่ครั้งที่สองอะเราก็รู้แล้วว่าเราชอบเขา
จริงเหรอทำไมมันรู้เร็วขนาดนั้น
ใช่ มันเหมือนมันเป็น เขาอาจจะเรียกว่าสอนปักงี้ไหมแต่ของเราเรียกว่าบ่วง เรารู้สึกว่านี่คือบ่วงที่เราจะต้องผูกพัน
ผูกพัน
กันไป
ดีใช่ไหม
ไม่แล้ว
ดีสิบ่วงดีไง
เขารู้สึกเหมือนเราไหมเรารู้สึกเหมือนเขาไหมครั้งที่สอง
พี่มดรู้สึกไงตอนที่พี่ลิงโทรมา
ก็ไม่ได้รู้สึก
ชอบพี่แต่แรก
<laughs> เฮ้ย
เอาเล่าให้เขา
ชอบพี่ดี
ชอบเพื่อนพี่อีกคนนึง ชอบเพื่อนพี่อีกคนนึง
ชอบเพื่อนพี่คนนึง
ใช่อ๋อ
อ๋อเหรอ
จริงเหรอ
ไออ๋อสละสิทธิ์
อ๋อที่จริงชอบเพื่อนก็จะชอบอ๋อ
ไม่แล้วเรามันเริ่มแบบมีใจให้พี่ลิงตอนไหนอ่ะ
พี่ลิงพอคุยไปเรื่อยๆใช่ไหมคะพี่ลิงจะเป็นผู้ใหญ่มากๆพี่ลิงไม่บังคับอะไรเลยอยากทำอะไรอยากใช้ชีวิตยังไงก็แบบได้หมดเลย เราก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยมีคนแบบนี้ด้วยจริงๆเหรออันนี้พูดจริงๆค่ะคือคนอื่นจะตามแบบตามจิกอะ แบบเฮ้ยอยู่ที่ไหนทำอะไรพี่ลิงคือแบบหายไป24ชั่วโมงก็ไม่ตาม
ก็เขาไปอยู่คนอื่นไง
ทำงาน
เขาไม่ต้องตามเราไงเขาก็ไปคุยคนอื่นอยู่ไง
พี่ลิงก็ไม่ตามอะไรเลยไม่ทำอะไรเลย
มันคือแผนที่ทำให้แยก
ก็เลยรู้สึกแบบสบายใจ
ที่อยู่กับเขานะเพราะนี่เขาก็ฮอตนะตอนเขาสาวๆเนี่ยอยู่เชียงใหม่เขาก็ฮอตนะ
คุณลิงนะ
นี่เขาเลือกเขาเลือกเลยนะระหว่างผมกะโหลกกะลากับเจ้าของโรงแรมแบบไหลลงอะไรอย่างเงี้ยมาจีบ
เพราะเขาก็ dealer ใหญ่ฮอนด้าที่เชียงใหม่นะ
ทำไมพลาดถึงเรื่องเอ้ยทำไม
ทำไมถึงพลาดทำไมถึงพลาดเลือกถามเลย
ทำไมถึงพลาดเรื่องพี่ลิงอะ
เพราะว่า นี่จริงๆอยู่แล้วสบายใจจริงๆค่ะเพราะเป็นตัวของตัวเองที่สุดจริงๆ
จนถึงวันนี้เรายังคิดอย่างนั้นอยู่ไหม
คิดอย่างนั้น
ยังเป็นอยู่ใช่ไหม
คิดอย่างนั้นงั้นมดจะไม่ได้ไปเที่ยวเยอะๆบ่อยๆและนานๆค่ะ
ใช่ไหมมันเป็นอย่างนั้นนี่เขาไปทีเท่าไหร่รู้ไหม
ยังไม่ถึง
ล่าสุดไป30วัน
ฮะ
ไปเที่ยวบาหลี30วันจนมีคนถามว่า มึงจะไปเอาสัญชาติเหรอที่บาหลีอะไรแบบนี้
ไปทำอะไร30วัน
ก็ไปเที่ยวเล่น
ไปเที่ยวเล่นดำน้ำ
30วัน
30วันไปกับลูกแต่ไปกับลูกนะแต่ไปกับลูก
พี่มดไม่อยู่ก็
ไปกับลูกกับผัวก็ไม่รู้
ผัวทำงานอยู่
ผัวทำงานอยู่ผัวไถนา
เราชอบมากเวลาแบบไปเที่ยวกันอ่ะส่งเมียกับลูกไปก่อนผัวตามมาวันนึงแล้วกลับผมไม่ ต้องมาดูแลต่อทุ่มเทมากจริงๆ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.